สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ หัวหินนะครับ วันนี้ก็เราก็จะไป พบกับลูกค้านะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกหลังจากที่เรารับงานลูกค้ามานะครับ สำหรับลูกค้ารายนี้ผมก็จะมีภารกิจก็คือ ไป เขาเรียกว่าไงเป็นที่ปรึกษานะครับ ด้านการเงินให้กับลูกค้าในการ เตรียมตัวนะครับ ที่จะกู้เงินนะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีบริษัท หลากหลายนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 3-4 บริษัทนะฮะ ก็ ผมจะดูแลให้ทั้งหมดนะครับ ว่า แต่ละบริษัทจะต้องเตรียมตัวนะครับ จัดเตรียมงบการเงินอย่างไรนะครับ เตรียมข้อมูลอย่างไรในการที่จะเตรียมตัวยื่นกู้นะครับ แต่สำหรับลูกค้ารายนี้ เป็นลูกค้าที่มีเขาเรียกว่าไง มีความเข้าใจนะครับ แล้วก็รอเวลาได้นะฮะ รอเวลาในการ ปรับ เปลี่ยนตัวเองนะครับ แต่งตัวนะครับ ให้สามารถ กู้เงินธนาคารได้ง่ายๆนะ หลังจากนี้นะผมก็ดูแลลูกค้าอยู่ 6 เดือนนะครับ เราก็จะเข้าไป จะเรียกได้ว่าตกแต่งบัญชีก็ได้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้ บัญชีเป็นเท็จหรืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะ ทุกอย่างต้องเป็น พื้นฐานความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะฮะ เพียงแต่ว่า มันจะถูกหลักเกณฑ์นะ แล้วในการปิดงบการเงินนะมันจะถูกหลักเกณฑ์ ธนาคาร ไม่ใช่ว่าเฮ้ยกำไรยังไงก็บางทีอาจจะไม่ผ่านก็ได้ หรืออาจจะได้วงเงินน้อยกว่ากำไรน้อยกว่าที่ คือมันต้องดูในหลักการ ต้องดูในอัตราส่วนมันจะมีสูตรของเขาอยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเข้าไป จัดเตรียมการปิดงบให้กับลูกค้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะเตรียมการปิดงบการเงินให้กับลูกค้าอย่างตอนนี้เป็นเดือน ตุลาเนี่ยนะครับ มันก็ต้อง พูดง่ายๆคือทุกเดือนเนี่ยมันก็ต้องเอาให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ในการทำเอกสารย้อนหลังไปเนี่ยมันจะไม่เนียนนะ เอาง่ายๆแล้วกัน ควรจะทำให้มันเนียนไปทุกเดือนทุกเดือนนะครับ มันจะได้ง่ายกว่า แต่ว่า สำหรับลูกค้ารายนี้ก็พร้อมนะฮะที่จะรอเวลาได้นะ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะไป brief ให้ลูกค้าฟังนะครับ วันนี้เราก็จะไป present ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ทำธุรกิจนะแล้วก็ อยากที่จะ คิดถึงเงินกู้เมื่อไหร่ก็กู้ได้นะ ก็เรียกใช้บริการผมได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ในอนาคตในการกู้เงินในอนาคตเนี่ยงบการเงินสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเพื่อนๆทั้งหลายหรือที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับ อยากจะทำธุรกิจนะผมแนะนำให้จดทะเบียนบริษัทไว้นะครับหรือไม่ก็ จดหจก.ก็ได้แต่ว่าจดบริษัทไปเลยน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เตรียมตัวกันให้ถูกวิธีถูกหลักการนะ คุณคิดถึงเรื่องกู้เงินเมื่อไหร่โทรหาแบงค์แป๊บเดียวแบงค์ดูเอกสารแป๊บเดียวเรียบร้อยอนุมัตินะครับมันต้องเตรียมตัวกันให้ดีนะครับมันจะมีหลักการอยู่แต่ว่า แต่ละช่วงเวลาเนี่ยในการอนุมัติสินเชื่อของแต่ละธนาคารเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับนโยบายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆช่วงนี้นโยบายเป็นแบบนี้ช่วงนี้ อีกอนาคต นโยบายอาจจะเปลี่ยนไป อดีตเคยอนุมัติได้นะกรณีแบบนี้ตอนนี้อนุมัติไม่ได้แล้วนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องใช้ ที่ปรึกษาของผมนิดนึงละกันเพราะว่า บริษัทผมก็จะดีลกับแบงก์เกือบทุกวันนะฮะเราจะรู้นะไม่ว่าจะเป็นการ นโยบายแก้หนี้นะเปลี่ยนตลอดนะครับหรือนโยบายการให้สินเชื่อเราก็จะทราบตลอดเพราะเรามีการดีลกับแบงก์ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นถ้าบางทีเนี่ยเราคิดว่าไอ้แบบนี้ยังกู้ได้อยู่เราก็เตรียมตัวกันมาปีนึงนะสุดท้ายปรากฏว่าเฮ้ยไอ้แบบที่คุณเตรียมมาเนี่ยมันไม่ใช่ละมันไม่ได้ละเสียเวลาในการเตรียมตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่ อยากที่จะเขาเรียกว่าไง กู้อะไรก็ผ่านนะก็อย่าไปเรียกเขาเรียกว่าอย่าไปใช้บริการนายหน้าเงินกู้เลยนะผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่า ผมสอนที่เขาจะมักจะพูดกันว่าเราจะไม่เอาปลาไปให้เราจะไม่เอาปลาไปแจก แต่เราจะสอนวิธีจับปลานะครับคือ ไอ้เวลาที่คุณจะไปยื่นกู้เนี่ยนะคุณก็คิดว่าเอ้ยไปจ้างนายหน้าทำเป็นครั้งๆไปนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาจับปลามาให้คุณกินนะแต่ผมจะสอนวิธีจับปลาคุณว่าปลา ชนิดนี้พันธุ์นี้มันชอบเหยื่อแบบไหนวิธีการตกอย่างไรต้องตกเวลาไหนหน้าไหนปลานี้ชอบกินคุณจะมีวิธีเทคนิคดู ว่าตรงไหนมีปลาเยอะตรงไหนไม่มีปลานะคือผมจะสอนทั้งหมด นะครับถ้าคุณเรียนรู้วิธีการจับปลาได้แล้วนะครับ เรียนรู้ครั้งเดียวจบเลยนะฮะหลังจากนั้นคุณก็สามารถที่จะ ออกไปจับปลาหากินได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่คือพอเข้าใจแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าบางครั้งอาจจะต้องอัปเดตข้อมูลกับผมนิดนึงนะว่าช่วงนี้นะธนาคารมองธุรกิจแบบนี้อย่างไรนะอันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลกันเพราะว่าถ้าไม่อยู่ในแวดวงเนี่ยจะไม่รู้หรอกเพราะธนาคารมันจะเปลี่ยนนโยบายสินเชื่อ ไปเรื่อยๆนะตามสภาวะเศรษฐกิจ นะครับ ครับก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วฮะ ประชุมกันจน เย็นละตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เข้ามาประชุมวางแผนกับทีมงานลูกค้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ประคองกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะจนกว่าจะถึงเวลาที่พร้อมจะขอวงเงินสินเชื่อนะครับ ในการที่เราจะ ขอวงเงินสินเชื่อกับธนาคารนะเราก็ต้องเริ่มจาก การเตรียมตัวที่ดีการเตรียมตัวที่ถูกต้องก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็ค่อยๆกู้เงินนะฮะแต่ว่าต้องบอกกันก่อนว่าหลายๆคนที่อยากจะกู้เงินนะฮะต้องกู้เงิน เพื่อเอาไปทำธุรกิจจริงๆนะอย่าเอาไป เขาเรียกว่าไงกู้มาเลอะเทอะนะไม่คุ้มนะฮะกับการที่เอาเครดิตที่เราสร้างขึ้นมากว่าจะสร้างเครดิตที่ดีได้นะแล้วก็เอาไป พูดง่ายไปเสียเครดิตนะเครดิตก็เสียนะครับ หนี้ก็เป็นหนี้นะแล้วก็ประวัติก็ไม่ดีนะเผลอๆจะโดน ฟ้องร้องนะฮะแล้วก็ อนาคตมืดมนไปหลายปีนะ ก็ ค่อยๆสร้างเครดิตกันขึ้นมานะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นผู้ประกอบการนะอยากที่จะ กู้เงินนะครับง่ายๆนะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะก็ใช้บริการบริษัทผมได้นะครับบริษัท Antonio Attorney นะฮะเราให้บริการเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับลูกค้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันสวัสดีครับ